วันนี้มาสำรวจปราสาท ปราสาทธม ปราสาทเขาไปบัตร ที่พนมกันตวล เรากำลังเดินขึ้น เหนื่อยมากเลย ถึงแล้ว ปราสาทธม ตั้งอยู่บนเขาไปบัตร ปราสาทปลายบัดหนึ่ง อยู่ในเขตของจระเข้มากประโคนชัย ศิลปะ น่าจะเป็นช่วง ศิลปะแบบบาปวน ช่วงสมัย ศตวรรษที่สิบหก ปราสาทนี้ยังเป็นปราสาทที่สร้างไม่เสร็จเลย มีบรรณาลัยอยู่ข้างขวา ตัวนี้เป็นองค์ปางประธาน ตัวนี้น่าจะเป็นบรรณาลัย แต่ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะปราสาทหินนี้ สร้างไม่เสร็จเลย ปราสาทธม สร้างขึ้นเพื่อถวาย องค์เทพศิวะ ทางกรมศิลปากรได้ บูรณะ แบบอนัตติโลซีตแล้ว ตั้งอยู่ในแนวเทือกเขาพนมดงแรก เป็นแถวเทือกเขาที่กั้น ชายแดนไทย กัมพูชา ที่เห็นน้ำข้างล่างนั่นคือห้วยลึก ข้างล่างก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กระโปรงแดงนะ ที่เราไปทำคลิปบ่อยๆ ศิลปะนาคก็เป็นศิลปะนาคแบบบาปวน เป็นปางอิฐ ให้สอบปูน องค์เดียวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบรรณาลัยกัน บรรณาลัยหรือห้องเก็บคัมภีร์ ทางเข้าทำด้วยหินทราย รอบข้างก็ทำด้วยศิลาแลง ผสมหินทราย อันนี้เป็นหินใหม่นะ อันเก่าชำรุดต้องเอาหินใหม่มา แกะสลักแล้ววางแทนที่ ปางตัวปางประธานสร้าง สร้างด้วยหินทรายสีชมพูแต่การแกะสลักยังไม่เสร็จเลย ดูที่หน้าบันและตัวนาค เป็นที่ประทับของพระศิวะ ศิลปะบาปวน เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกัน ตรงนั้นก็เป็นเศษหิน ที่ น่าจะ ไม่มีตำแหน่งวางเพราะยังสร้างไม่เสร็จ ปราสาทนี้ เศษศิลาแลง เศษหินทราย การตัดหินน่าจะเอามาจากอำเภอบ้านกวดนะ เพราะเป็นหินทรายสีชมพู ก้อนใหญ่เหมือนกัน เป็นเศษหินที่ ไม่สามารถประกอบได้ ในการบูรณะ เดี๋ยวเรามาดูทับหลัง ที่แกะสลักเสร็จเพียงทับหลังเดียว ที่จะอยู่ทางทิศใต้ ของปราสาท ทับหลังนี้เป็นทับหลัง พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ จะมองเห็นไหม ประตูนี้ก็ทำเป็นประตูหลอกนะ ช่วงสมัยน่าจะสร้าง สมัยเดียวกันกับปราสาทปางน้อย ที่พนมรุ้ง หินบางหินก็เป็นหินใหม่ ปราสาทนี้น่าจะสร้างขึ้นสามหลังมั้ง ทางนี้ก็มีทับหลังนะ แต่มันชำรุด ฝั่งทิศเหนือไปทิศ ทิศตะวันตกพูดผิดเป็นพระอินทร์ทรงช้าง อันนี้ทางทิศใต้ วิวรอบๆ ข้างบนนี้วิวสวยมากเลย มองเห็นเทือกเขาพนมดงแรกด้วย สร้างปราสาทนี้น่าจะสร้างขึ้นหลังปราสาทเขาไปบัตรสองนะ ปราสาทถม ปราสาทเขาไปบัตรสองน่าจะสร้างขึ้นก่อน เพราะปราสาทเขาไปบัตรสองสร้างขึ้นในศิลปะแบบเกาะแก ศตวรรษที่สิบห้า จะเป็นปางอิฐทั้งองค์ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกออก ทางขึ้นน่าจะเหมือนปราสาทเขาโล้นที่สระแก้ว บริเวณรอบๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนปรางประธานกัน บันไดก็ทำด้วยหินทราย ทับหลังก็หายไปนะ มีการไหว้สักการะบูชา ข้างบนก็เป็นอิฐอิฐแดง บนหลังคาก็โล่งแท่นรูปเคารพน่าจะไม่มีเลย ปกติต้องวางแท่นรูปเคารพไว้ตรงนี้ เป็นหินใหม่นะ ศิลาจารึกของคนรุ่นใหม่ที่ไม่หวังดีมาขีดเขียนกับปราสาท ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะ เพราะทำให้ปราสาทหินชำรุด ไปละจ้า